สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรสุชีรา มหิเมือง จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ในรายวิชาการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักการวิเคราะห์เปรียบเทียบค่าเฉลี่ย 2 ค่า ซึ่งใน EP นี้จะแนะนำค่าเฉลี่ย 2 ค่าใน 3 ลักษณะก็คือค่าเฉลี่ยคณิตและค่าเฉลี่ยของคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน ค่าเฉลี่ยของคะแนนหลังเรียนกับเกณฑ์ตามที่กำหนดแล้วก็คะแนนของกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยทั้ง 3 ค่าเนี่ยนะมันก็สืบเนื่องมาจากการที่ผู้วิจัยกำหนดวัตถุประสงค์ไว้ 3 ลักษณะวัตถุประสงค์ 2 แบบแรกนะคะก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะคะหรือความสามารถของผู้เรียนด้านใด ๆ ที่วัดค่าเป็นคะแนนระหว่างก่อนเรียนและหลังการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการเรียนรู้แบบใด ๆนะคะ ซึ่งแบบแผนของการวิจัยก็จะเป็นแบบ one group pre-test post-test design ซึ่งในที่นี้ก็จะมีการทดสอบ 2 ครั้งก็คือก่อนเรียนและก็หลังเรียนนะคะ วัตถุประสงค์แบบที่ 2 เป็นเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หรือความสามารถของผู้เรียนด้านใด ๆ ที่วัดค่าเป็นคะแนนนะคะ กับเกณฑ์การผ่านที่กำหนดไว้ เช่น เกณฑ์การผ่านที่60%แบบแผนของการวิจัยหรือแบบแผนของการทดลองก็จะมีได้ 2 ลักษณะก็คือ one group pre-test post-test design นะคะ มีการทดสอบ 2 ครั้งนะคะ และถ้าเกิดผู้วิจัยไม่สะดวกที่จะทำการทดสอบก่อนเรียนนะ ผู้วิจัยสามารถเลือกที่จะทำการทดลองแบบง่ายๆเป็นแบบ one shot case study นะคะ ก็จะมีการทดสอบหลังเรียนเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็เอาคะแนนหลังเรียนเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์นะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่ผู้วิจัยจะต้องดำเนินการในการออกแบบการวิจัยก็คือ ประชากรของการวิจัยค่ะ ประชากรของการวิจัยจะต้องประกอบไปด้วยนักเรียนที่มีลักษณะของการจัดกลุ่มแบบคละความสามารถเป็นกลุ่มเก่งปานกลางและกลุ่มอ่อน หรือถ้าเราจะสังเกตง่ายๆก็คือกลุ่มประชากรที่มีคะแนนผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาเดียวกับสิ่งที่เรากำลังทดลองนะคะ มีลักษณะของการแจกแจงเป็นแบบสูงปานกลางแล้วก็ต่ำนะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือกลุ่มตัวอย่างค่ะ กลุ่มตัวอย่างต้องได้มาด้วยกระบวนการสุ่มที่ใช้หลักความน่าจะเป็นนะคะ โดยวิธีการเช่นการสุ่มแบบเป็นกลุ่มที่ใช้หน่วยการสุ่มเป็นห้องเรียน หรือการสุ่มอย่างง่ายๆ โดยใช้วิธีการจับฉลากหรือสุ่มแบบเป็นระบบนะคะสำหรับกลุ่มตัวอย่างทีละรายทีละรายจนได้จำนวนครบตามที่ต้องการนะข้อตกลงเบื้องต้นของสิ่งที่เราได้จากการออกแบบการวิจัยในลักษณะนี้ก็คือ 1. ประชากรการวิจัยที่มีผลสัมฤทธิ์หรือความสามารถนะคะเป็นลักษณะของการแจกแจงแบบปกติเก่งปานกลางและก็อ่อนนะคะกลุ่มตัวอย่างได้มาจากประชากรที่มีการสุ่มที่ใช้หลักความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นเมื่อกลุ่มตัวอย่างได้รับการสุ่มอย่างอาศัยความหลักความน่าจะเป็น ก็จะทำให้เขามีลักษณะของการแจกแจงแบบประชากรนั่นเองนะคะ สูตรในการคำนวณนะคะ หรือสถิติที่จะใช้ในการเปรียบเทียบในที่นี้จะขอแนะนำสถิติแบบง่ายๆ ก็คือค่า t นะคะที่ t เท่ากับ sum d นะคะหารด้วย square root n sum d กำลัง2ลบ sum d ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน n ลบ1 d ในที่นี้ก็คือผลต่างของคะแนนแต่ละคู่แต่ละคู่นะคะ ระหว่างก่อนเรียนหลังเรียนหรือกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม n คือจำนวนของกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยนะคะ ส่วน df หรือ degree of freedom ก็คือ n ลบ x x ในที่นี้ก็คือจำนวนของกลุ่มที่ใช้ในการทดลองนะคะเรามาดูตัวอย่าง 2 แบบแรกกันเลยนะคะแบบแรกนะคะในรายวิชาภาษาญี่ปุ่นครูผู้สอนต้องการทราบว่าวิธีการสอนแบบจำลองสถานการณ์ เพื่อฝึกฝนความสามารถด้านการพูดเพื่อการสื่อสาร จะทำให้นักเรียนมีความสามารถระดับใดจึงทำการสุ่มกลุ่มตัวอย่างจากนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนภาษาญี่ปุ่นมาจำนวน 10 คนค่ะ เพื่อศึกษาผลที่เกิดขึ้น โดยกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยก็คือ เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการพูดเพื่อการสื่อสารก่อนและหลังเรียน โดยวิธีการเรียนรู้จากสถานการณ์จำลองนะคะ สมมุติฐานที่ผู้วิจัยจะกำหนดได้มี 2 ลักษณะก็คือ แบบแรกเลยค่ะ ความสามารถในการพูดเพื่อการสื่อสารหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ ด้วยวิธีการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลอง โดยสามารถเขียนสมมติฐานทางสถิติได้ก็คือ สมมติฐานหลักหรือ H0 เนี่ยนะคะก็คือค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนนะคะ เท่ากับค่าเฉลี่ยก่อนเรียน แล้วก็สมมติฐานทางเลือกหรือ H1 นะคะก็คือค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนมากกว่าก่อนเรียนนะคะ ซึ่งลักษณะของการเขียนสมมติฐานอย่างนี้นะคะ แสดงว่าผู้วิจัยต้องพิสูจน์สมมติฐานแบบทางเดียว และการที่จะกำหนดสมมติฐานอย่างนี้ได้ ก็หมายความว่าผู้วิจัยต้องมีวรรณกรรมรองรับพอสมควรว่าวิธีการสอนดังกล่าวนี้มันค่อนข้างมีคุณภาพพอที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์หลังเรียนมากกว่าก่อนเรียนได้นะคะ อีกรูปแบบหนึ่งของการเขียนสมมติฐานก็คือ ความสามารถในการพูดเพื่อการสื่อสารหลังเรียนแตกต่างจากก่อนเรียนนะคะ ด้วยวิธีการเรียนรู้จากสถานการณ์จำลองนะคะ สมมติฐานทางสถิติที่เขียนได้ก็คือนะคะ สมมติฐานหลักค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์นะคะหลังเรียนเท่ากับก่อนเรียน แล้วก็สมมติฐานทางเลือกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนแตกต่างจากก่อนเรียนนะคะ ลักษณะของการพิสูจน์สมมติฐานแบบนี้เป็นแบบ2ทางนะคะ การที่ผู้วิจัยกำหนดสมมติฐานแบบนี้ แสดงว่าผู้วิจัยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในวิธีการสอนว่าจะช่วยให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นได้หรือเปล่า อาจเนื่องมาจากว่าขาดวรรณกรรมรองรับ หรืออาจเนื่องมาจากว่าผู้วิจัยนำวิธีการสอนมาจากประสบการณ์ของตนเองนะคะ ทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการคำนวณเพื่อพิสูจน์สมมติฐานค่ะนะคะ จะขอแนะนำวิธีการคำนวณ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้เริ่มจาก อันดับแรกเลยก็คือผู้วิจัยรวบรวมผลนะคะที่ได้มาจากการทดลองนะคะแล้วนำเสนอในรูปแบบของตาราง ข้อมูลที่อยู่ในตารางนี่สำคัญ เพราะว่าควรจะนำเสนอข้อมูลที่จะต้องเอามาใช้ในสูตรของการคำนวณนะคะ ซึ่งลักษณะของตารางก็จะประกอบไปด้วยคะแนนนะก่อนเรียนหลังเรียนของกลุ่มตัวอย่างแต่ละรายแต่ละรายนะคะแล้วก็คะแนนความต่างระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะก็คือค่า d แล้วก็ค่า d ยกกำลังสองนะคะมี sum d และ sum d กำลังสองที่จะต้องเอามาแทนค่าในสูตรนะคะหลังจากนั้นจึงนำค่าจากตารางมาแทนค่าในสูตรค่ะ แล้วเราก็จะได้ค่า t ออกมานะคะซึ่งในที่นี้ค่า t ที่ได้เราเรียกว่าค่า t คำนวณค่ะมีค่าเท่ากับ 12.11 นะคะผ่านไปแล้ว 2 ขั้นตอนอย่างง่ายๆนะคะมาดูขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการตัดสินใจค่ะนะคะกระบวนการตัดสินใจก็เป็นกระบวนการเพื่อจะตอบให้ได้ว่าเราจะปฏิเสธสมมุติฐานหลักหรือเปล่านะคะโดยมีเกณฑ์ 2 ข้อด้วยกันก็คือค่า t ที่ได้จากการคำนวณมากกว่าค่า t วิกฤตนะคะค่า t วิกฤตคืออะไรค่า t วิกฤตก็คือค่า t ที่ได้จากการเปิดตารางนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมารู้กันค่ะว่าวิธีการเปิดตารางเป็นอย่างไรนะคะซึ่งเกณฑ์ข้อแรกนี้บอกว่าค่า t คำนวณมากกว่า t วิกฤตเราก็จะปฏิเสธสมมติฐานหลักนะคะและยอมรับสมมติฐานทางเลือกแต่ถ้าเกิดค่า t คำนวณน้อยกว่าค่า t วิกฤตเมื่อไหร่เราจะยอมรับสมมติฐานหลักแล้วก็ปฏิเสธสมมติฐานทางเลือกนะคะทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะเปิดค่า t วิกฤตจากตารางได้อย่างไรนะคะเราจะต้องรู้อีก2ค่าค่ะค่าแรกก็คือค่าระดับนัยสำคัญนะคะค่าระดับนัยสำคัญคืออะไรก็คือระดับที่ผู้วิจัยยอมให้มันเกิดความคลาดเคลื่อนได้ในที่นี้งานวิจัยทางด้านสังคมศาสตร์แล้วก็ทางด้านการศึกษามักจะกำหนดค่าระดับนัยสำคัญไว้ที่ 0.05 หมายความว่าผู้วิจัยจะยอมให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้เพียงแค่5% เท่านั้นหรือเกิดความเชื่อมั่นได้ถึง 95% นะคะ เมื่อได้ค่าระดับนัยสำคัญเสร็จเรียบร้อยก็มากำหนดอีกค่าหนึ่งค่ะค่าองศาอิสระเมื่อกี้เราเห็นสูตรขององศาอิสระแล้วหรือ df ก็คือ n ลบ x ค่ะ x ก็คือจำนวนของกลุ่มที่ใช้ในการทดลองเพราะฉะนั้นในกรณีตัวอย่างของเรานะคะ n มีค่าเท่ากับ 10 ลบด้วย x ซึ่งมีแค่กลุ่มเดียว degree of freedom ก็คือ 9 นะคะ หลังจากได้ 2 ค่าปุ๊บก็ต้องมาหาตาราง t ค่ะตาราง t หาได้ง่ายๆจากการสืบค้นในฐานข้อมูลทั่วๆไปนะคะโดยคีย์คำว่าตารางค่าวิกฤตการแจกแจงแบบ t นอกจากการสืบค้นแล้วเนี่ยเราสามารถดูได้จากเอกสารนะคะท้ายเล่มของหนังสือสถิติบางเล่มจะมีไว้ให้หลังจากได้ตารางแล้วเราก็ต้องดูตารางให้เป็นค่ะนะคะในตาราง t ปกติแล้ว2บรรทัดแรกจะมีค่าระดับนัยสำคัญกำหนดไว้ซึ่งไอ้เจ้าค่านัยสำคัญก็จะมีอยู่2บรรทัดที่สำคัญนะบรรทัดแรกเขียนว่า one tail one tail คือหางเดียวนั่นหมายความว่าถ้าผู้วิจัยกำหนดสมมติฐานไว้แบบหางเดียวหรือทางเดียวนะคะเช่นค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนมากกว่าก่อนเรียนหรือค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ของกลุ่มทดลองมากกว่ากลุ่มควบคุมอย่างเงี้ยเราจะดูที่ แถวแรกนะคะ ส่วนถ้าเกิดเราตั้งสมมติฐานไว้แบบกักๆนะคะ ไม่ได้บอกว่ามากกว่านะ แต่ว่าบอกว่าแตกต่างกัน อันนี้คือการพิสูจน์แบบ2ทางนะคะ เราก็จะดูสมมติฐานแถวที่2นะคะ ซึ่งในกรณีของเราเมื่อกี้นี้เรากำหนดสมมติฐานไว้ สมมติว่าแบบเดียวนะคะ แบบเดียวก็คือค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนมากกว่าก่อนเรียน เราก็จะดูที่แถวแรก ระดับนัยสำคัญที่เรากำหนดไว้ก็คือ 0.05 เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะต้องใช้คอลัมน์ที่2นะคะโอเค ทีนี้อีกค่าหนึ่งค่ะที่ต้องเอามาใช้ก็คือค่า degree of freedom degree of freedom หรือองศาอิสระเราจะดูจากคอลัมน์แรก ซึ่งในตารางเราจะเห็นว่า degree of freedom มีค่าได้ตั้งแต่ค่า 1 ถึงค่า infinity นะคะ เพราะฉะนั้นค่า degree of freedom จากกรณีตัวอย่างของเราเมื่อกี้นี่มีค่าเท่ากับ 9 นะคะ เราจะดูว่าค่า degree of freedom ที่อยู่ในแถว 9 เนี่ยนะคะ แล้วมันไปจุดตัดกับค่าระดับนี้สำคัญตรงไหนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ของเราคือ 0.05 นะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ ถึงค่า degree of freedom ที่ 9 เพราะฉะนั้นค่า t วิกฤตของเราในกรณีพิสูจน์แบบทางเดียว มันก็คือ 1.833 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้วิจัยตั้งสมมติฐานไว้แบบ 2 ทางนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูในค่า t วิกฤตนะคะ เราก็จะดูที่คอลัมน์ของ 2 แถวนะคะ 2 แถว 0.05 ระดับนี้สำคัญไล่ลงมาค่ะ จุดตัดกับค่า degree of freedom ที่ 9 ก็คือ 2.262 นะคะ เมื่อได้ 2 ค่านี้แล้วนะ ปกติผู้วิจัยก็จะเลือกเอาสมมติฐานแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ในกรณีนี้กำลังอธิบาย 2 กรณีให้เราได้รับทราบกันนะคะ เอาละทีนี้เมื่อได้ 2 ค่านี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาสู่ขั้นตอนต่อไปคือการตัดสินใจค่ะ อย่างชัดเจนนะคะ เพื่อตอบวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าค่า t จากการคำนวณถ้าเป็นแบบทางเดียวนะคะ ค่า t จากการคำนวณคือ 12.11 นะคะจำได้นะคะ มากกว่าค่า t วิกฤตเมื่อเราเปิดนะคะ ตารางแบบทางเดียวเมื่อกี้นี้ระดับนี้สำคัญแบบทางเดียวมันคือ 1.833 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะปฏิเสธสมมติฐานศูนย์และก็ยอมรับสมมติฐานหลักนั่นคือสรุปได้ว่านะคะ ความสามารถทางการพูดเพื่อการสื่อสารหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน โดยใช้สถานการณ์จำลองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แต่ถ้าเกิดผู้วิจัยกำหนดสมมติฐานไว้แบบที่ 2 คือแบบกักๆนะคะ ไม่เลือกเอาทางใดทางหนึ่งนะ ก็จะได้ว่านะคะค่า t คำนวณที่ได้มา 12.11 มากกว่าค่า t วิกฤตที่ 2.262 นะคะ ซึ่งก็ปฏิเสธสมมติฐานหลักเช่นเดียวกัน และยอมรับสมมติฐานทางเลือกก็คือ ความสามารถทางการพูดเพื่อการสื่อสารหลังเรียน แตกต่างจากความสามารถก่อนเรียน โดยใช้สถานการณ์จำลองอย่างมีนัยสำคัญคำพูดที่ว่าแตกต่างจากและสูงกว่าเห็นไหมคะ มันคือส่วนที่บอกให้เห็นว่าเราพิสูจน์แบบทางเดียวหรือแบบสองทาง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะสำคัญเช่นเดียวกันก็คือเอาข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมาใส่ตารางนำเสนอนะคะ ตารางนี้จะต้องประกอบไปด้วยข้อมูลที่มันสำคัญที่มันอยู่ในสูตรจากการคำนวณเมื่อกี้นี้ก็ได้แก่ค่า n นะคะ n ก็คือขนาดของกลุ่มตัวอย่าง ค่าเฉลี่ยก่อนเรียนหลังเรียน sum d sum d กำลัง2 degree of freedom บวกด้วยค่า t จากการคำนวณ ซึ่งในที่นี้เราให้ดาวมัน1ดวง เพราะว่ามันเป็น t ที่มากกว่าระดับค่า t วิกฤตนะคะที่นัยสำคัญจุด05 เราให้ดาว1ดวงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการแปลความหมายท้ายตารางค่ะ ผู้วิจัยต้องให้อะไรบ้างหนึ่งคือค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์นะคะ หลังเรียนเท่าไหร่ก่อนเรียนเท่าไหร่ ค่า t จากการคำนวณได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่า t วิกฤตที่ระดับนี้สำคัญที่เรากำหนดไว้ degree of freedom นะคะเท่าไหร่ แล้วก็ได้ค่า t วิกฤตได้เท่าไหร่ และสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ผ่านไปแล้วนะ มาดูตัวอย่างที่ 2 บ้างค่ะ ตัวอย่างที่ 2 รายวิชาภาษาไทยค่ะ ผลการสอนที่ผ่านมามักพบว่านักเรียนทุกห้องมีค่าเฉลี่ยร้อยละของผลสัมฤทธิ์คือ 40 ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ที่ร้อยละ 60 ที่โรงเรียนกำหนดไว้ ผู้วิจัยจึงต้องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ให้ผ่านเกณฑ์ดังกล่าว โดยการทดลองใช้วิธีสอนแบบ SQ3R นะ ด้วยแผนการสอน 4 แผน และทำการทดสอบหลังเรียนด้วยแบบทดสอบที่มีคะแนนเต็ม 40 คะแนนนะกับกลุ่มตัวอย่างนักเรียน 1 ห้องเรียน ซึ่งสุ่มแบบกลุ่มที่ใช้หน่วยการสุ่มเป็นห้องเรียนจากประชากร 4 ห้อง ที่มีการจัดห้องเรียนแบบคละความสามารถ สังเกตไหมคะว่า ลักษณะของการจัดห้องเรียนแบบคละความสามารถนี่คือข้อตกลงเบื้องต้นประการหนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยเขียนไว้ก็คือเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หลังการจัดการเรียนรู้ด้วย SQ3R เทียบกับเกณฑ์การผ่านที่ร้อยละ 60 ของคะแนนเต็มนะ ผู้วิจัยกำหนดสมมติฐานไว้ดังนี้คือผลสัมฤทธิ์หลังการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธี SQ3R ผ่านเกณฑ์ที่ร้อยละ 60 คะแนนของคะแนนเต็ม โดยมีสมมติฐานทางสถิติที่เขียนไว้เพื่อพิสูจน์ก็คือนะคะสมมติฐานหลักค่าเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ 60% แล้วก็ค่าเฉลี่ยหลังเรียนไม่เท่ากับ 60% อันนั้นคือสมมติฐานทางเลือกนะคะ แล้วก็มาสู่กระบวนการคำนวณกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ผู้วิจัยก็ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลตามแบบแผนของการวิจัย ในกรณีนี้จะเป็นลักษณะของ one shot case study ก็คือมีการทดสอบหลังเรียนครั้งเดียวหลังจากใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ SQ3R นะคะ แล้วก็แสดงคะแนนของนักเรียนแต่ละคนแต่ละคนนะ แต่เนื่องจากว่าห้องเรียนนี่น่าจะเล็กนะคะ เพราะว่ามีนักเรียนแค่ 12 คน สิ่งที่ต้องอยู่ในตารางก็คือ ข้อมูลที่จำเป็นต้องมาใช้ในสูตรคำนวณค่ะ ในที่นี้นะคะ ข้อมูลที่จำเป็นก็คือ x bar ค่ะ สังเกตว่า x bar ของนักเรียน 12 คนที่ได้คือ 18.33 เท่านั้น ซึ่งก็น้อยกว่านะคะคะแนนที่ร้อยละ60 ของคะแนนเต็ม 40 คะแนนก็คือ 24 คะแนนเห็นไหมคะ 18.33 นี่ต่ำกว่าเห็นแต่ว่าเรายังไม่สามารถสรุปได้เราต้องพิสูจน์ด้วยสถิติก่อนนะคะ ซึ่งสูตรในการคำนวณของกรณีที่เรามีค่าเฉลี่ยค่าเดียวก็คือ t เท่ากับ x bar ลบด้วยค่าคงที่ค่ะ m mu 0นี่คือค่าคงที่นะคะ หารด้วย sd ส่วน square root n ค่ะนะคะ แล้วก็แทนค่าในสูตรเช่นเดียวกัน แทนค่าในสูตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมค่าคงที่คือ 24 มาจากคะแนนร้อยละ 60 ของคะแนนเต็ม 40 ก็คือ 24 คะแนนนะ ได้ค่า t เป็นติดลบนะคะ ติดลบ 7.662 นะคะ มาสู่กระบวนการตัดสินใจค่ะว่าเราจะปฏิเสธหรือยอมรับสมมติฐานหลักนะคะ ในที่นี้นะคะ สิ่งที่ต้องทราบก็คือ degree of freedom นะคะ ก็คือ 12 ลบ 1 เพราะว่ากลุ่มทดลองเรามีแค่กลุ่มเดียวก็จะเป็น degree of freedom ก็คือ 11 แล้วเรากำหนดระดับนี้สำคัญไว้ที่จุด05 เพราะว่าผู้วิจัยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในวิธีการสอนแบบ XQ3R เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นวิธีการสอนสำหรับวิชาภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยนะคะ เลยกำหนดสมมติฐานเป็นแบบลักษณะแบบ 2 ทางนะคะ แล้วไปเปิดค่าวิกฤตจากตาราง ค่า t วิกฤตจากตาราง ได้เท่ากับ 2.201 วิธีการเปิดเหมือนกับแบบแรกนะคะ ปรากฏว่าค่า t วิกฤตเนี่ยคือ 2.201 นะคะ ซึ่งค่า t วิกฤตเมื่อเทียบกับค่าสมมูลนะคะ ค่าสมบูรณ์ก็คือค่าที่ไม่คิดเครื่องหมายบวกลบข้างหน้าตัวเลขนะคะ ของ 7.662 ก็พบว่าค่า t คำนวณนะคะ มากกว่าค่า t วิกฤตแน่นอนนะ 7.662 เนี่ยนะคะ จึงปฏิเสธสมมติฐานหลักและยอมรับสมมติฐานทางเลือก นั่นก็คือนะคะ ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนแตกต่างจาก 24 คะแนน แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อคำนวณได้ค่าข้อมูลเรียบร้อยก็มานำสู่การนำเสนอในรูปแบบของตาราง อันนี้เป็นตารางง่ายมาก เพราะว่า มีค่าเฉลี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวคือ post test นะคะ มี x bar มี sd มี degree of freedom คือ 11 นะคะ ค่า t ที่ได้จากการคำนวณนะ ก็คือลบ 7.662 นะคะ ทีนี้ให้ดาว 1 ดวง เพราะว่าเป็นค่าที่มากกว่าค่า t วิกฤตนะคะ ที่นัยสำคัญจุด05 ผู้วิจัยก็ทำการแปลผลตารางนะคะ แน่นอนก็เหมือนเดิมก็คือแสดงค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์หลังเรียนนะคะ ค่า t จากการคำนวณ และค่า t วิกฤตที่ได้จากการเปิดตารางที่ระดับนี้สำคัญจุด05 degree of freedom ที่ 11 นะคะ ได้เท่ากับ 2.201 นะคะ สรุปว่าค่า t ที่ได้หรือค่าเฉลี่ยที่ได้เนี่ยนะคะ มันแตกต่างจากคะแนนที่ระดับ 60% เนี่ยนะคะ 24 คะแนนเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ แต่เนื่องจากว่าข้อสังเกตนะคะ ค่า t ที่ได้จากการคำนวณมันเป็นค่าติดลบ นั่นหมายความว่าการแจกแจงของคะแนนอยู่ทางด้านซ้ายของเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นะคะ หรือน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้นั่นเองนะ เอาละผ่านไปแล้ว 2 ตัวอย่างนะคะ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะ อธิบาย 3 ตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หรือความสามารถของผู้เรียนด้านใด ๆ ที่วัดค่าเป็นคะแนน ระหว่างกลุ่มที่เรียนรู้ด้วยวิธี A กับเรียนรู้ด้วยวิธี B หรือกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม ในที่นี้แบบแผนของการทดลองจึงเป็นแบบ Equivalence Control Group Design นะคะ ซึ่งหมายความว่ามีกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมที่ได้รับการสุ่มมานะ ลักษณะสำคัญของวิธีการนี้ก็คือ 1 ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติเหมือนเดิมค่ะ การแจกแจงของคะแนนเป็นแบบค่าเฉลี่ยสูงปานกลางต่ำนะคะ กลุ่มตัวอย่างอันนี้สำคัญนะคะ กลุ่มตัวอย่างต้องได้มาด้วยกระบวนการเลือกจากประชากรแบบจับคู่ค่ะ match pair ระหว่างประชากรคู่ที่มีความสามารถเท่าเทียมกัน แล้วจึงทำการสุ่มแยกเป็นกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม อันนี้ก็เข้าหลักของ sampling design นะคะ จึงทำให้สอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้นก็คือ ประชากรการวิจัยมีลักษณะของการแจกแจงและกลุ่มตัวอย่างนะคะสองกลุ่มมีความเกี่ยวข้องกันหรือสัมพันธ์กัน เพราะว่าได้มาจากการสุ่มแบบจับคู่ แล้วก็มีการสุ่มแยกเข้ากลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมโดยหลักการสุ่มนะ ตัวอย่างค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์ เมื่อนักวิจัยต้องการศึกษาความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่สอนด้วยวิธีปกตินะคะ หรือกลุ่มควบคุมนั่นเอง แล้วก็วิธีการสอนแบบบูรณาการกับภาษาไทยจำนวน 10 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ มีการสุ่มกลุ่มตัวอย่างด้วยวิธีการเลือกแบบจับคู่จำนวน 10 คู่จากนักเรียนที่มีความสามารถทางคณิตศาสตร์ใกล้เคียงกันจากห้องกอและห้องขอ ซึ่งทั้งสองห้องก็มีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ที่ผ่านมา แจกแจงแบบปกตินะคะทำการสุ่มแยกให้นักเรียนเข้ากลุ่มสอนแบบปกติ แล้วก็กลุ่มสอนด้วยการบูรณาการกับภาษาไทย หรือกลุ่มทดลองนั่นเอง วัตถุประสงค์การวิจัยก็คือเพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ระหว่างนักเรียนที่รับการเรียนรู้ด้วยวิธีปกติ กับนักเรียนที่ได้รับการเรียนรู้แบบบูรณาการกับภาษาไทย สมมติฐานที่เขียนไว้ก็คือความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่รับการสอนแบบบูรณาการกับภาษาไทย สูงกว่านักเรียนที่รับการสอนแบบปกตินะคะ โดยมีสมมติฐานหลักค่ะ ค่าเฉลี่ยกลุ่มทดลองเท่ากับกลุ่มควบคุม แล้วก็สมมติฐานทางเลือกก็คือค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองมากกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มควบคุมนะ ในกรณีนี้เราจะใช้สูตรเดียวกับสูตรแรก เพราะว่ามีค่าเฉลี่ย 2 ค่าที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์นะคะ มีสิ่งที่น่าสังเกตก็คือค่า degree of freedom ค่ะ ค่า degree of freedom ในที่นี้แทนที่จะเป็น 2 เพราะมีกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลอง แต่เนื่องจากว่านะคะ กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมได้รับการเลือกมาแบบจับคู่ match pair เพราะฉะนั้นจึงถือว่ามีกลุ่มทดลองเพียงแค่กลุ่มเดียว แต่มีการวัด 2 ครั้งคือก่อนและหลังแทนนะคะ แทนค่าในสูตรได้ degree of freedom เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ degree of freedom จึงมีค่าเท่ากับ 10 ลบ 1 ก็คือ 9 นะ ทีนี้เรามาดูการคำนวณกันเลยนะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือผู้วิจัยก็ไปเก็บข้อมูลตามแบบแผนมา แล้วนำข้อมูลที่ได้มาใส่ในตาราง โดยข้อมูลนั้นต้องเป็นข้อมูลสำคัญที่จะต้องเอามาใช้ในสูตรการคำนวณนะคะ ในที่นี้ก็จะมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังเรียนของกลุ่มทดลอง กลุ่มควบคุม ค่าความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยของทั้ง2กลุ่มก็คือค่า d แล้วก็ค่า d กำลังสองมี sum d แล้วก็ sum d กำลังสองเตรียมพร้อมสำหรับใส่สูตรคำนวณนะคำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยค่าที่คำนวณที่ได้คือ 4.43 ขั้นตอนต่อไปคือการตัดสินใจค่ะตัดสินใจเนื่องจากว่าเรากำหนดสมมติฐานไว้เป็นแบบทางเดียวเห็นไหมคะกลุ่มทดลองมากกว่ากลุ่มควบคุมแสดงว่าผู้วิจัยค่อนข้างมั่นใจในวิธีการสอนของตัวเองนะและที่สำคัญคือเขากำหนดระดับนัยสำคัญไว้ต่ำมากนะคะก็คือ 0.01 หมายความว่ายอมให้เกิดความคลาดเคลื่อนจากการวิเคราะห์ได้เพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นแสดงว่าเชื่อมั่นได้ถึง 99% นะคะ Degree of Freedom ก็คือ 9 เปิดตารางเรียบร้อยแล้วได้ 2.821 นะคะมองด้วยสายตาแล้วก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า 8.21 เนี่ยต่ำกว่าค่า t คำนวณแน่นอนนะคงเดาได้ไม่ยากนะคะค่า t คำนวณนะคะ 4.43 มากกว่าค่า t วิกฤตจึงปฏิเสธสมมติฐานหลักและก็ยอมรับสมมติฐานทางเลือกนะคะเรามาดูกันค่ะแล้วจะนำเสนอรูปแบบของตารางแบบไหนคล้ายๆกับแบบแรกเลยก็คือมีค่า n นะคะแล้วก็ค่า x bar หรือค่าเฉลี่ยของกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลอง sum d sum d กำลัง2 degree of freedom และก็ค่า t ที่ได้จากการคำนวณคือ 4.43 ในที่นี้เราให้ดาว 2 ดาวเพราะว่าผู้วิจัยกำหนดระดับนี้สำคัญไว้ที่ 0.01 นะคะแล้วก็มันก็แตกต่างด้วยนะแล้วก็แสดงการแปลผลท้ายตารางค่ะแสดงค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมนะคะค่า t คำนวณค่า t จากการเปิดตารางค่า t วิกฤตแล้วก็ปฏิเสธหรือยอมรับนะคะสมมติฐานแล้วก็สรุปค่ะข้อสรุปตรงนี้เป็นการตอบวัตถุประสงค์การวิจัยว่าความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของกลุ่มทดลองสูงกว่ากลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติทั้งหมดนี้ที่เราได้เรียนรู้กันมาหรือได้แนะนำมานะคะเป็นวิธีการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย2ค่าซึ่งอยู่ภายใต้ข้อตกลงเบื้องต้นข้อแรกก็คือ 1 ประชากรการวิจัยมีการแจกแจงแบบปกติเก่งปานกลางอ่อนกลุ่มตัวอย่างต้องได้มาด้วยกระบวนการสุ่มที่ใช้หลักความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นลักษณะของสมาชิกในกลุ่มตัวอย่างแต่ละตัวอย่างจึงมีลักษณะของการแจกแจงแบบปกติเช่นเดียวกับประชากรนะมีการแบ่งถ้ากรณีที่มีกลุ่มตัวอย่าง2กลุ่มก็จะต้องมีการแบ่งโดยใช้หลักความน่าจะเป็นนะคะแล้วก็กลุ่มตัวอย่างต้องเลือกมาแบบจับคู่ให้ทั้ง2กลุ่มมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันเมื่อทำดังกล่าวนี้แล้วเนี่ยนะคะจะเกิดผลดีอย่างไรเกิดผลดีแน่นอนก็คือเกิดความตรงภายในของการวิจัยนะคะทำให้เชื่อมั่นได้ว่าผลการวิจัยที่ได้ออกมาไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเพราะเรามีการพิสูจน์ด้วยสถิติและมีระดับนี้สำคัญรองรับผลการวิเคราะห์จึงสามารถอ้างอิงไปสู่ประชากรได้นะคะอย่างไรก็ตามในกระบวนการวิจัยในสถาบันการศึกษานะคะบางครั้งผู้วิจัยไม่สามารถกำหนดนะคะสถานการณ์ของการทดลองได้ให้มันสอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้น ดังจะเห็นได้จากว่ามันจะมีงานวิจัยจำนวนมากที่ไม่ได้กำหนดขอบเขตของประชากรไว้อย่างชัดเจน ให้มันมีลักษณะของการแจกแจงแบบปกติ คือเก่งปานกลางอ่อน โดยกำหนดเป็นลักษณะของกลุ่มเป้าหมายการวิจัย หรือกลุ่มตัวอย่างไม่ได้มาด้วยกระบวนการสุ่มที่ใช้หลักความน่าจะเป็น แต่จะเป็นลักษณะของการสุ่มแบบเจาะจง purposive sampling เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ผู้วิจัยจะวิเคราะห์มันด้วยวิธีการใด และใช้สถิติใดนะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นการบ้านค่ะ แล้วเราจะเจอกันอีกใน EP หน้า สวัสดีค่ะ